หลังจากไอ้ลงลงคลิปไปนะครับก็ถือว่ายอดเบื้องในเพจในเฟซนี่เป็นแสนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
หลายค่ะ
เป็นจังไดครับยอดออเดอร์คนสั่งเข้ามาหลายบ่ครับ
สั่งเข้ามาหลายมีทุกมื้อค่ะส่งทุกมื้อเลยค่ะ
ทุกมื้อ
มื้อละสามสี่ร้อย
โอ้
มื้อนี้ออเดอร์แปดร้อยกว่าโล
แปดร้อยกว่าโล
แต่ว่าลังบ่พอค่ะ
ลังอยู่นี่แพ็คใส่บ่พอนะครับพี่น้องครับ
บ่พอค่ะ
นี่แหละ โอ้
บัวก็จั่งสิพอรึบ่พอบุค่ะ เดี๋ยวนี้บัวหายากยาก
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อผมกับสิพาพี่พาน้องมา เบื้องอีกอาชีพหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วล่ะก็ถือว่าได้รับ กระแสตอบรับเป็นอย่างดีเลยครับพี่น้องครับกับการปลูกบัวแดงนะครับพี่น้องครับปลูกบัวแดงขายสำหรับสองสามีภรรยาอยู่ที่กลางทุ่งนาแหละครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นออกจากงานประจำแล้วก็มา ขายปลูกบัวแดงขายนะครับพี่น้องครับซึ่งหลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับพี่น้องก็มีผู้สอบถามเข้ามา คือเก่านะครับพี่น้องครับว่าบัวแดงนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยังเพิ่นขายโลจักบาทนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งอีกรอบเนาะกะกลับมารอบนี้เพิ่นกำลังแพ็คของครับก็ถือว่าออเดอร์เต็มเลยล่ะพี่น้องครับซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านนาคาตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละการปลูกบัวแดงสั่งรายได้ให้ครอบครัวเพิ่นจังไหลนะครับพี่น้องครับในช่วงนี้เนาะนี่แหละครับเพิ่นส่งไปใส่แน่นี่เห็นแพ็คใส่ลังนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็บัวแดงนี่สามารถประกอบอาหารหรือไปเฮ็ดอีหยังได้แน่นะครับพี่น้องครับที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งในคลิปนี้นะครับเนาะก็เอาแบบสดๆแบบมาแบบบ่ได้เตรียมตัวตั้งตัวนะครับพี่น้องครับนี่ผมผ่านมาก็เลยแวะมาถ่ายอีกให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเนาะ อ่านี่แหละครับนี่มีแต่บัวแดงนี่ครับเดี๋ยวก่อนอื่นก็ไปพูดคุยสอบถามกับทางเจ้าของก็นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอา มาแบบบ่ตั้งโตเลยนะครับเด้อวันนี้ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เอาตอนนี้กำลังแพ็คไอ้ส่งลูกค้าบ่ครับนี่
ค่ะ แพ็คส่งทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ
เอาเดี๋ยวขออนุญาตติดไม้นะครับนี่นะครับเด้อเอาหนีบหนีบมกเสือกันเลยครับเออ ส่งทั่วประเทศเอา
ค่ะ
หลังจากไอ้ลงลงคลิปไปนะครับก็ถือว่ายอดเบื้องในเพจในเฟซนี่เป็นแสนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
หลายค่ะ
เป็นจังไดครับยอดออเดอร์คนสั่งเข้ามาหลายบ่ครับ
สั่งเข้ามาหลายมีทุกมื้อค่ะส่งทุกมื้อเลยค่ะ
ทุกมื้อ
มื้อละสามสี่ร้อย
โอ้
มื้อนี้ออเดอร์แปดร้อยกว่าโล
แปดร้อยกว่าโล
แต่ว่าลังบ่พอค่ะ
ลังอยู่นี่แพ็คใส่บ่พอนะครับพี่น้องครับ
บ่พอค่ะ
นี่แหละ โอ้
บัวก็จั่งสิพอรึบ่พอบุค่ะ เดี๋ยวนี้บัวหายากยาก
ไอคลิปนั่นที่เอาสองตันนี่เหมือนแล้วมันบ่
เบิดแล้วจ้ะ อันนี้มาใหม่เมื่อวานนี่ค่ะ
อัน มาใหม่กะสิแพ็คส่งหมดน่าจะหมดแล้วล่ะ
เบิดแล้วจ้ะแต่ว่าลังจั่งสิพอบ่บุ
นะครับ โอ้ นี่จังเฮาแพ็คส่งนี่ไอ้เฮาแพ็คส่งนี่ไปไปใส่ในทั่วประเทศเลยบ่ครับ
ไปฮอดลาวก็มีค่ะ
โอ้ส่งออก
ลาวลาวก็มีทักมาถามแต่ว่าต้องส่งไปหนองคายก่อนจ้ะแล้วหนองคายก็สิส่งต่อจ้ะ
หนองคายอ่าให้เพิ่นมารับเอา ครับเอาบัดนี้ถามนะครับอ่าย้อนความทรงจำอีกเนาะบางคนเพิ่นอาจจะเข้ามาเบิ่งใหม่ในคลิปนี้อันนี้เป็นบัวแดงที่เป็นบัวแดงบัวสายเฮานี่บ่ครับเที่ยวมาแกงนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะบัวแดงบัวสายค่ะ
อ่าอันนี้เป็นหัวบัวแดงนะครับพี่น้องบัดนี้การปลูกนะครับอ่าปลูกแล้วที่เฮ็ดในคลิปก่อนเนี่ยที่มันเป็นเส้นๆขึ้นมานะครับเฮาเอาไปเฮ็ดแนวกินหยังได้แน่เพิ่นถามเด้
ค่ะ ส่วนมากนำบ้านเด้อค่ะผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าวัยรุ่นคันผู้เฒ่าน่ะเพิ่นจะมักเอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งจั่งซี้จ้ะ
อืม
พวกวัยรุ่นลางเทื่อเขาก็ไปกินกับพวกน้ำผักสลัดจั่งซี้แหมจ้ะเป็นผักออร์แกนิกจั่งซี้ค่ะ
เฮ็ดเป็น เป็นสลัดเฮ็ดเป็นผักออร์แกนิกก็ได้เพราะว่า
ค่ะเอาไปผัดก็ได้จ้ะผัดน้ำมันหอย
อืม ครับแซ่บเด้ครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นผมมาถ่ายคลิปเที่ยวก่อนนี่คือเพิ่นเอาไปให้ไปซิมเบิ่งแซ่บแซ่บกรอบตะไนครับพี่น้องครับซึ่งตรงนี้มันเป็นในผักออร์แกนิกเนาะตาม
กรอบค่ะค่ะ ค่ะ
ที่เห็นปลูกไปนี่ก็สิเป็นแบบบ่มีสารพิษเลยครับปลูกอยู่ในโฮมนะครับในบ้านเฮานี่แหละนี่มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องหัวบัวแดงมันเป็นจังไดเนาะอันนี้เฮาไปเอามาใหม่แม่นบ่ครับนี่
บ่มีค่ะ ค่ะ
โอ้นี่มันกำลังสิเริ่มงอกแล้วตัวพี่น้องนี่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ ใหม่ๆเลยค่ะเนี่ย
นี่ใหม่ๆสดๆอยู่ครับพี่น้อง
มีแต่กำลังสิงอกทั้งนั้นเลยค่ะ
เอา จังไอ้ลังหนึงนี่จักโลครับ
ไอ้ส่วนมากน่ะคนที่สั่งมาลังคันเป็นลังเหล้าลังเบียร์ก็สิบโลจ้ะแต่ว่าหมอหนูบ่บ่ไอ้กำหนดว่าต้องสั่งจักโล
ประมาณสิบ โอ้
บ่มีขั้นต่ำจ้ะสั่งได้โลสองโลก็ส่งหมดค่ะ
ก็คืออยากจะไปลองปลูกสองโลสามโลห้าโลจังสี่ก็ได้เนาะครับอ่า
ค่ะได้ค่ะ สำหรับคนที่อยากเอาไปลองปลูกทดลองปลูกสองสามโล
ซึ่ง ครับ ครับซึ่งวิธีการปลูกเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ให้นะครับพี่น้องอ่านี่แหละครับสำหรับการปลูกบัวแดงบัดนี้อ่าเฮาขายโลจักบาทครับย้ำอีกเทียครับผม
ไอ้ถ้ามารับเองโลละยี่สิบห้าจ้ะมารับเองแต่ว่าถ้ารวมส่งสามสิบห้าจ้ะ
อ่า ครับถามมารับเองอยู่นี่นะครับเด้ออยู่บ้านนาคานี่ครับพี่น้องครับโลละยี่สิบห้าแต่ว่าถ้าส่งนี่สามสิบห้าตัวเนาะ
จ้ะ จ้ะสามสิบห้ารวมส่งมีบริการเก็บปลายทางให้พร้อมบวกสามสิบบาทจ้ะปลายทาง
สามสิบห้ารวมส่ง อ่า เก็บปลายทางให้พร้อมครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ก็คืออยู่นี่นี่อ่าลังจนสิบ่พอครับพี่น้องครับมื้อนี้เห็นคุณแม่นี่มาแพ็คของซอยเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นจังไดแม่ไอ้แพ็คของ
โอ้ก็
เฮ็ด
ม่วนดีตัวจ้ะ
เจ้
เพราะว่ามันบ่มันบ่ได้ไปตากแดดแล้วจ้ะนั่งอยู่ร่ม
นั่งอยู่ห่มนะครับเนาะ
นั่งอยู่ร่มแล้วก็เก็บใส่ลังซื่อๆ
ครับ คนสั่งได้ส่งหลายอยู่แม่นบ่แม่
ส่งซุมื้อจ้ะ
ส่งซุมื้อเด้อครับพี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็ส่งถึงฝนตก
โอ้ทั้งฝนตกกับส่งเด้อครับพี่น้อง
ฝนตกเพิ่นก็มา
นี่แหละ
มาเมื่อวานนี่
รับให้
ครับ
ก็มาเอาเนาะ
อ่าบัดนี้ถามนะครับไอ้จังไอ้เฮามาเฮ็ดหัวบัวนี่ครับอ่าการไอ้สร้างรายได้นี่เป็นจังไดครับดีบ่
ก็ดีขึ้นจ้ะ
อืมนี่
เพราะว่าของหนูนี่ก็ต้องรายรายจ่ายหลายค่ะ
อ่า
ถึงต้องพาลูกไปหาหมอทุกเดือนทุกอาทิตย์
อ่า ก็ถือว่าบัดนี้
ค่านมค่าหยังก็โอเคขึ้นอยู่ค่ะ
ครับ ได้ได้ไข้ขึ้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่แหละซึ่งหลายๆคนแต่ก่อนนี่ก็บ่ฮู้จักเด้ครับพี่น้องว่าหัวบัวตัวนี้เพิ่นสามารถปลูกแล้วก็เฮ็ดเป็นพืชออร์แกนิกได้นะครับพี่น้องครับขายประกอบอาหารนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนสนใจหลายเด้ครับพี่น้องหลังจากลงคลิปไปเพิ่นก็สอบถามทักเข้ามานะครับเนาะว่าปลูกจังใดจังซี่ไหมครับพี่น้องนี่แหละ
มีร้านพันธุ์ไม้ที่ขายพวกไอ้พืชออร์แกนิกอะทักมาอยู่ค่ะเพิ่นสิเอาไปอั่น
โอ้
ไปลองทดลองเฮ็ดเป็นพืชออร์แกนิกขายประจำร้านเพิ่นแล้วจ้ะ
ครับ อ๋อนี่นะครับบัดนี้จังไอ้พวกลูกค้าที่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาแม่พี่น้องน่าจะเหมาะสมในที่เพิ่นเพิ่นบอกไปเนาะมีมีหลายบ่ครับตัวนี้
ค่ะมีมีหลายค่ะ
อืม
จังหวัดเลยโคกหนองนาโมเดลเพิ่นว่าเพิ่นสิมารับเองค่ะ
ที่มารับเองแหละเพิ่นเอา
ตอนนี้เพิ่นทดลองเอาไปก่อนห้าสิบโลบัดนี้เพิ่นว่าสิมารับเองค่ะบัดนี้
โอ้ ครับ พออยู่ทางหลังหนองสายข้างหลังบ้านเพิ่นนี่ครับเพิ่นปลูกไอ้
ค่ะ
เอาไปถิ่มลงหนองสายนี่ก็มันก็เกิดเป็นบัวใหญ่มีพี่น้องครับเป็นแหล่งอาหารให้ให้ปลาอีกซ้ำนะครับพี่น้อง นี่แหละการปลูกบัวแดงก็ ซึ่งอ่า ทุกคนนี่ก็สามารถเอาไปปลูกเฮ็ดได้เนาะใส่พื้นที่บ่หลายนะครับ
ค่ะใช้พื้นที่บ่หลายปลูกในร่มพร้อมบ่ต้องไปตากแดดให้มันเมื่อย
อ่า แล้วก็แทบจะไม่ได้ดูแลอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
อ่านี่นะครับ
บ่บ่ได้ดูแลหยังมากมายแค่เปลี่ยนน้ำเทื่อเดียวเอง
อ่านี่นะครับอันนี้กะทิเฮ็ดกะทิเฮ็ดให้ลังประมาณสิบโลนะครับพี่น้องเพิ่นก็สั่งจังซี่แหละครับนี่นี่
จ้ะ สิบโลก็มีแถมให้แน่
อ่า
จ้ะแถมให้ประมาณนี้จ้ะ
แถมให้ นี่ก็สิบโลก็เกือบเกือบสิบเอ็ดโล
กันเพื่อน้ำหนักมันลดมันหยัง
อ่านี่นะครับ
ค่ะ
นี่เฮาส่งของไอ้ขนส่งนี่ของบริษัทใดครับ
บริษัทแฟตค่ะ
ต้องของแฟดเนาะครับเนาะ
ค่ะของแฟต
อืม นี่นะครับ
เพิ่นก็สิมารับเองอยู่บ้านเพราะว่าของเขาหลาย
จังที่บอก โอ้มารับเองอยู่บ้านกับส่วนหนึ่ง
ค่ะ
บัดนี้จังที่เพิ่นบอกไปในคลิปอ่าก้อนๆนะครับถ้ามีเน่ามีหยังที่เพิ่นเคลมให้เด้อครับอยู่นี่เด้อ
เคลมให้ค่ะ
อ่าเอา
ก็มีลูกค้าหนูก็บอกทุกคนนะคะ
อืม
ว่าถ้ามีเสียหรือว่ามันงอกหน่อยอัตราการงอกหน่อย
อืม
ให้ทักมาบอกหน่อยเด้อจ้าซั่นดอก
ครับเอาฝากเบอร์
หนูเคลมให้
ครับฝากเบอร์โทรไปอีกนะครับเพื่อมีผู้อยากสั่งอีกครับ
ไอเอาเบอร์ของหนูก็ได้ดอกเนาะจ้า
อ่าครับผม
ไอศูนย์หกสี่
ครับ
แปดสี่เก้า
ครับ
สองเก้าหนึ่งสองจ้า
ครับผมเมื่อกี้ผมเห็นสมุดแวบๆที่เป็นจดออเดอร์ลูกค้าไว้ครับพี่น้องครับหลังจากลงคลิปไปเบิ่งเด้อ นี่เจ้าละเท่าไหร่ครับเบิ่ง
นี่จ้ะเริ่ม
<laughs> พูดแม่นเหมือนเด้ครับพี่น้องเป็นเหลี่ยมเลย
เริ่มหลังจากลงคลิปไปนี่จ้ะเริ่มจากนี่
เออ เออ
เริ่มมาจ้ะมีเบิด
นี่นะครับ
บ่กำหนดนะพุ่นน่ะจ้ะหลายหลายพุ่นน่ะ
ไป ลาดโอ้จังหวัดราชบุรีดิเมื่อกี้
ค่ะมีทุกจังหวัดภาคใต้ก็มีค่ะ
ราชราชบุรีระยองโอ้หลายเด้อครับพี่น้องครับนี่
หลายค่ะ
สมุทรปราการทั่วประเทศได้หรอครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่ คันผู้ใดอยู่ใกล้ๆแน่เพิ่งกระแลนมาเอานะครับนี่แหละ
ยโสก็มีเลย
อ่า
อุตรดิตถ์มีเบิดจ้ะ
นี่แหละครับพี่น้อง
ชลบุรีก็มี
อ่าชลบุรีเห็นทักมาถามผมอยู่ผมก็เลยให้เบอร์โทรต่อมานี่แหละ
จ้ะเริ่ม อัน อยู่ในไลน์ในหยังก็หลายจ้ะเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เปิดเบิ่งเบิ่งน้ำกระดาษน้องจดไว้ถ่า
<laughs> ตอบ ครับควรพี่น้องตอบก็ที่ตอบว่าท่านพุ่นแหละเนาะ
น้อง น้องจดไว้ถ่าเพี่จ้ะ
กะ เออ <laughs> นี่แหละครับออเดอร์หลายเด้อครับพี่น้องเด้อบางที่เพิ่นกับแพ็คของยังสิอาจสิตอบบ่ทันก็เพิ่นก็สิค่อยๆเบิ่งไปดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า จังล็อตไอ้ล็อตนี่หัวไอ้หัวบัวนี่เฮาไปเอารับมาจากจังหวัดใดครับ
อันนี้ อันนี้รับมาใกล้ๆนี่จ้ะน้ำบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
น้ำชาวบ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่เด้อครับ
ถ้าแบบว่าบ้านเฮาผู้ใดอยากมีรายได้ก็ให้ไปงมมาขายให้ได้จ้ะ
อ่านี่เด้อครับพี่น้อง
รับซื้อจ้ะ
อยู่นี่เพิ่นรับซื้อนำเด้อคันผู้ใดอยากจะมีรายได้เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่กลับไปอ่างมมาขายให้เพิ่นครับพี่น้องเพิ่นรับซื้อมีเท่าใดก็เอาบ้านล่ะครับพี่น้องเพราะว่ายอดมันหลายอยู่ครับผม
จ้ะ
อ่า
รับเรื่อยๆตลอด
นี่นะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านเขามีรายได้นำคือกัน
แม่นครับ เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากจะมีรายได้ง่ายๆนะครับเนาะนี่เฮ็ดเล่นๆไปเพราะมีอาชีพเสริมได้เด้อครับพี่น้องครับปลูกใส่ห้างถิ่มไปในเงี้ยนซื่อๆแหม นี่ไหมครับหรือจะปลูกกินก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ คน อีแม่คือว่าปากเลยแม่ <laughs> แม่ก็เก็บใส่กล่องอย่างเดียวครับพี่น้อง
อีแม่เก็บใส่ย่างกองอย่างเดียวย้านบ่ทันที่ใดบุ
อย่างเดียวยันบ่ทันนะครับ
ใส่ให้มันพอกิน
อ่า
มันบ่นั่นเดี๋ยวไปหาลังมาอีกจ้ะ
ครับ
เพราะว่านี่เพิ่นเอาหมดเลยเด้เนี่ย
โอ้อยู่นี่ก็คือเพิ่นซ้ำเพิ่นเพิ่นเอาเหมือนล่ะพี่น้องก็คือเหลือ
เนี่ย
เหลือแต่จับยัดใส่ลังให้ไปส่งให้เพิ่นซื้อไหมพี่น้อง
เดี๋ยวก็จะไปหาเอาลังมา
นี่
หมดเลยเนี่ย
นี่นะครับเห็นเพิ่นว่าจังกี่ขี่นี่เพิ่นก็มีรายได้ตัวนี้เดือนหมื่นกว่าบาทอยู่ดิตัวนี้อาจจะหลายกว่าเก่าพี่น้อง
แม่นค่ะ ตัวนี้ก็หลายกว่าเก่าอยู่ค่ะ <laughs> ก็ไคแหน่
แน่น <laughs> นี่นะครับเด้อ เอา นั่นแหละผู้ใดอยากจะได้ก็มาอ่ามาโทรมาสั่งเอาครับพี่น้องครับก็ตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละสำหรับการปลูกบัวแดงนี่ก็ถือว่าสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวแหละครับพี่น้องครับนี่ออเดอร์นี่ก็ถือว่าทั่วประเทศเลยนะครับเด้อส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บปลายทางครับพี่น้องครับเอาจังในคลิปนี้ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ